ดิฉันนางสาวภวินีเทพฉิม บิดาชื่อนายเกรียงศักดิ์เทพฉิม มารดาชื่อนางธัญรักษ์เทพฉิม ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับหนึ่ง โครงการ เอส เอ็ม เอ โรงเรียนระโนดวิทยา ผู้รับการประเมินคัดเลือกนักเรียน เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ผลงานของดิฉันที่ทำแล้วเกิดความภาคภูมิใจ และสร้างชื่อเสียงให้แก่โรงเรียนระโนดวิทยาดิฉันได้รับรางวัลกิจกรรมการแข่งขันหนังสือเล่มเล็ก รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม งานหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคใต้ ณ จังหวัดสตูล คติพจน์ประจำใจ ยอมลงทุนด้วยความเหนื่อยในวันนี้ อนาคตจะมอบผลกำไรตอบแทนให้คุณ ความใฝ่ฝันของดิฉันคือการได้ประกอบอาชีพแพทย์ เพื่อเลี้ยงดูครอบครัวและช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ในขณะที่ดิฉันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนระโนดวิทยาแห่งนี้ ดิฉันได้ทำกิจกรรมเพื่อพัฒนาตนเอง ดังนี้ หนึ่ง ด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ ดิฉันได้รับผลการเรียนสูงสุดในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับเกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ สอง ด้านการจัดการและการทำงาน ดิฉันมีการวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบ จึงทำให้ไม่ว่าจะเป็นงานเดี่ยว หรืองานกลุ่มก็สามารถทำออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยดิฉันจะรับฟังความคิดเห็นของส่วนรวม และตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่เสมอ สาม ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ดิฉันเป็นคนรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และเข้าร่วมกิจกรรมหรือปฏิบัติตนตามหลักศาสนาพุทธที่ตนนับถือ นอกจากคุณลักษณะอันพึงประสงค์สามด้าน ดิฉันมีกิจกรรมพัฒนาตนเองประกอบด้วย หนึ่ง การทำกิจกรรมเพื่อส่วนรวม ดิฉันจะเข้าร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนและชุมชนจัดขึ้นเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมเดินขบวนพาเหรดในงานกีฬา การเข้าร่วมแข่งขันในงานวันวิชาการ การบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม และการเข้าร่วมค่ายวิชาการต่างๆ สอง ด้านทักษะวิชาการ ดิฉันมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ใฝ่รู้ใฝ่เรียน หมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน และร่วมกิจกรรมของโรงเรียนอยู่เสมอ ทำให้ดิฉันได้รับคัดเลือกเป็นนักเรียน รางวัลพระพิฆเนศเข็มทองของโรงเรียนระโนดวิทยา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม ทักษะด้านเทคโนโลยี ดิฉันมีความรู้ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีค้นคว้าหาข้อมูลต่างๆ เพื่อนำมาใช้ไม่ว่าจะเป็นการใช้โปรแกรม Sketch ทู PowerPoint การใช้โปรแกรม Python หรือจะเป็นการนำมาใช้การนำเสนอรายงานทักษะการคิดขั้นสูงอย่างมีประสิทธิภาพ สุดท้ายนี้ ดิฉันนางสาวภาวินีเทพฉิม ต้องขอขอบคุณ คุณพ่อ คุณแม่ บุคคลในครอบครัวที่ให้การสนับสนุน ตลอดจนการอบรมสั่งสอน เลี้ยงดูให้ความรัก ความอบอุ่น และคอยให้กำลังใจ ตลอดจนเพื่อนๆทุกคนที่ได้มีส่วนช่วยในการดำเนินงานต่างๆให้สำเร็จ ขอขอบคุณผู้บริหาร คณะคุณครูทุกท่านที่ให้การอบรมบ่มเพาะ ถ่ายทอดความรู้ด้วยความรัก ความเมตตา ให้โอกาสดิฉันฝึกฝนและพัฒนาตนเองมาโดยตลอด และในวันนี้ได้มีโอกาสเข้ารับประเมินนักเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ถือเป็นเกียรติอันสูงสุดของดิฉัน ดิฉันรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างผลงาน และสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน และภาคภูมิใจในความเป็นลูกศิษย์ในรั้วโรงเรียนระโนดวิทยา และจะพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องต่อไป ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ